ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดสงขลา ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ขอเชิญผู้สูงอายุและผู้ที่สนใจ ร่วมรับชมรับฟังองค์ความรู้ โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ โดยสถานีวิทยุมก.กับการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง และนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศภาคใต้จังหวัดสงขลา ดิฉันนางสาวจตุพร จตุรวิทย์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานบำบัดและฟื้นฟู ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา กลับมาพบกับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุ และมาพบกับนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในวันนี้ดิฉันจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง ข้อพิจารณาการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ ในส่วนของผลิตภัณฑ์สุขภาพ และข้อพิจารณาในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักและทำความเข้าใจคำว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพกันก่อนนะคะ ผลิตภัณฑ์สุขภาพก็คือผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายออกมานะคะ แล้วก็ออกมาสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 293 นะคะ ตามพ.ศ. 2548 ค่ะ เรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ซึ่งได้นิยามไว้นะคะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้น หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้รับประทาน นอกเหนือจากการรับประทานอาหารตามปกติ ซึ่งมีสารอาหารหรือสารอื่น เป็นองค์ประกอบอยู่ในรูปของเม็ด แคปซูล ผง เกล็ด ของเหลว หรือลักษณะอื่นๆ ซึ่งมาในรูปแบบของอาหารตามปกตินะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างจากยาอย่างไร คำว่ายาก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่ายาคือสารเคมี ที่ใช้ในการรักษาโรค ที่มีการทดสอบผลการรักษา และได้รับอนุญาตให้ใช้กับผู้ป่วยนะคะ ส่วนอาหารค่ะ อาหารก็คืออาหารหรือเครื่องดื่มที่เรารับประทานเข้าไปกันเป็นปกติทุกวันนี่แหละค่ะ แต่อาหารเสริมมีความหมายว่า อาหารที่จำเป็นขาดไม่ได้ เช่น อาหารเสริมสำหรับเด็ก หลังจากหย่านมแม่ อันนั้นคืออาหารเสริมนะคะ ส่วนคำว่าอาหารเพื่อวัตถุประสงค์พิเศษ คืออาหารสำหรับผู้ป่วย เช่น อาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไต นะคะ ที่มีปริมาณอาหารต่ำ อาหารเหลวสำหรับผู้ที่ต้องใช้อาหารทางสายยางนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นอาหารที่ เราใช้เพื่อกินเสริมเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ อันนี้คือวัตถุประสงค์พิเศษนะคะ เพื่อการรักษาโรค หรือทางการแพทย์เราจะเรียกว่าโภชนะบำบัดนะคะ ส่วนคำว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการบริโภคเสริมอาหาร ไม่ใช่ยานะคะ และไม่ใช้กับคนป่วย ค่ะ อันนี้จะเป็นประเด็นมากเลยนะคะ ว่าอาหารเสริมเราเอาไปใช้กับคนป่วย มีสรรพคุณที่โฆษณากันอยู่อย่างมากมายค่ะว่า อันนี้รักษาโรคเบาหวานได้ อันนี้รักษาโรคความดันได้ และที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นค่ะ ตอนนี้ รักษาโรคโควิดได้ วันนี้เราได้มาเรียนรู้กันแล้วนะคะว่า อาหารเสริมไม่ใช่ยาและไม่ได้ใช้กับคนป่วยนะคะ ชนิดของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ เรามาทำความรู้จักกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้พิจารณาอนุญาต ไปทั้งหมดสามารถจัดเป็นกลุ่มได้ทั้งหมด 6 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มของวิตามินค่ะ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มของแร่ธาตุ กลุ่มที่ 3 คือกรดอะมิโนต่างๆ กรดอะมิโนก็คือ พวกสารโปรตีนค่ะ เป็นสารอาหารกลุ่มของโปรตีนนะคะ กรดอะมิโน 4 คือกลุ่มของกรดไขมัน เช่น ที่โฆษณากันมากมายนะคะ กรดไขมันโอเมก้า 3 กรดไขมันโอเมก้า 6 ต่อไปก็คือผลผลิตจากพืชค่ะ เช่น กลุ่มของโอลิโกฟรุกโตส แพคติน ใยอาหาร สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากเปลือกสน สารสกัดจาก เปลือกหอย จากหอยเป๋าฮื้อนะคะ อันนี้ที่เราเคยได้ยินนะคะ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะคะ เหมือนจากหอยเป๋าฮื้ออย่างที่บอกไปค่ะ จากเปลือกหอยนางรมนะคะ จากเปลือกสัตว์ ทะเลต่างๆ จากน้ำมันปลา กระดูกอ่อนของปลาฉลาม อันนี้นะคะ ที่เราเห็นที่โฆษณากันอย่างทั่วไปนะคะ ส่วนสิ่งที่เราควรทราบนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ โดยทั่วไปนะคะ แม้ว่าในรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ จะใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์ยา แต่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ยา ดังนั้นนะคะ จึงไม่สามารถรักษาหรือบรรเทาโรคได้ ตลอดจนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานของร่างกาย หรือช่วยเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของร่างกายได้นะคะ อย่างเช่นค่ะที่ยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะคะว่าบางครั้งอะค่ะผู้สูงอายุนอนดูทีวีอยู่กับบ้านแบบนี้ค่ะ ก็เห็นโฆษณาค่ะว่า อันนี้รักษาโรคได้ ลดไขมันได้ อย่างเช่นอะไรคะ กระเทียมลดไขมันได้ สารสกัดจากกระเทียม บางคนนะคะ ไวค่ะ ไวกว่าวัยรุ่นอีกค่ะ กดซื้อสินค้าทางออนไลน์ค่ะ ลูกหลานไม่ทันรู้ค่ะว่าซื้ออะไรมา อยู่ๆมาแล้วค่ะ ถามว่าอะไรคะ ยาป้องกันโรคไขมัน เป็นอะไรคะ เป็นสารสกัดจากกระเทียม เม็ดละเท่าไหร่คะ 60-70 บาทค่ะ เรายังไม่รู้เลยค่ะว่าสิ่งเหล่านั้นสามารถรักษาโรคได้จริงหรือไม่ แต่ตามคำโฆษณารักษาได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราให้ไปซื้อยาลดไขมันเม็ดละ 60 บาท เราจะรู้สึกว่าแพงค่ะ แต่ถ้า เราไปซื้อ กระเทียมสกัดเม็ดละ 60 บาท เรารู้สึกว่าถูก ใช่ไหมคะ อันนี้คือการโฆษณาเกินจริงนะคะ เราอาจจะดูว่ารูปลักษณ์มันใกล้เคียงกับยาค่ะ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ยาอีกนั่นแหละนะคะ ส่วน ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆเนี่ยค่ะ เขาห้ามนะคะ เขาห้ามโฆษณาหรือว่าห้ามเผยแพร่ ในเชิงของการทำให้มีความเข้าใจผิดว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสามารถรักษาโรคได้ หรือบรรเทาอาการใดๆได้ เพราะการโฆษณาเช่นนี้ค่ะ เป็นการกล่าวอ้างสรรพคุณทางยา อย่างเช่นเราเห็นตัวอย่างในทีวีนะคะ ที่เป็นกรณีต่างๆกันอยู่ณปัจจุบันนี้ มีการโฆษณาว่าสามารถรักษาโรคมะเร็งได้ ที่เป็นคดีความกันอยู่ในปัจจุบันนะคะ ยา รักษาโรคโควิดได้ อันนี้ก็เอามาโฆษณาเกินจริง จริงๆค่ะ การรักษาโรคโควิดได้ ต้องใช้ยาปฏิชีวนะเท่านั้นนะคะ ไม่มียาตัวไหนที่สามารถ นำมารักษาโรคโควิดได้ อาหารสมุนไพรที่เขาบอกว่าสกัดมาจากสมุนไพรแล้วก็รักษาโควิดได้ จริงๆมันเป็นในลักษณะของการเชิงป้องกันมากกว่าค่ะ ที่เราเรียกว่าการกินอาหารให้เป็นยาค่ะ แต่มันไม่ใช่อาหารเสริม แต่ให้เราปรับทัศนคติค่ะว่าเรามากินอาหารพืชผักสมุนไพรของไทย เพื่อให้เป็นยาดีกว่าการไปซื้อสารสกัดต่างๆมาเพื่อรักษาหรือว่าป้องกันโควิดนะคะ ซึ่งอันนั้นไม่มีผลหรือสรรพคุณทางการรักษานะคะ เราก็ได้รับฟังข่าวมากันอย่างแพร่หลายนะคะว่าการรักษาโรคโควิดต้องไปอยู่โรงพยาบาล ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ ต้องรักษาตามอาการ ไม่สามารถมีอะไรที่จะมารักษาได้นอกจากตัวยานะคะ นอกจากการดูแลป้องกันสุขภาพตนเองนะคะ ส่วนเรื่องของการโฆษณาค่ะเขาบอกว่าห้ามโฆษณาอาหารเสริมนั้นเพียงอย่างเดียวที่จะทำให้สุขภาพนั้นดีขึ้นแต่ในการโฆษณาจะต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมครบถ้วนนะคะให้รวมไปถึงการออกกำลังกายการพักผ่อนถ้าสมมุติว่าเราฟังโฆษณาในทีวีในวิทยุหรือว่าในโทรศัพท์ต่างๆที่มันมีในเพจมากมายเดี๋ยวนี้ที่เพจที่ขายของอะค่ะ บางครั้งอะค่ะ โฆษณาสรรพคุณเกินจริงมากบอกว่าไม่ต้องเหมือนผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกาย คุณก็ผอมได้อันนี้ เขาให้ข้อมูลเพียงด้านเดียวค่ะเขาบอกแต่สรรพคุณของเขาอย่างเดียว แต่ซึ่งจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆเป็นไปไม่ได้ค่ะว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายเราไม่ดูแลสุขภาพของเราเองจริงๆเราก็ไม่สามารถลดน้ำหนักของเราได้จริงๆหรอกค่ะ อันนั้นคือการโฆษณาเกินจริงนะคะ และเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเขาก็ไม่อนุญาตนะคะไม่อนุญาตให้มีการกล่าวอ้างหรือรับรองคุณประโยชน์โดยอ้างของบุคคล หรือองค์กรภาครัฐหรือมหาลัยต่างๆเอามากล่าวอ้างว่าผ่านการวิจัยรับรองจากมหาลัยนั้นจากมหาลัยนี้สิ่งเหล่านี้แต่ที่เราพบเห็นเป็นทางกลับกันถูกไหมคะว่าเขาห้ามแต่ที่โฆษณากันอยู่ทุกวันนี้ก็มีการกล่าวอ้างกันเยอะแยะมากมายค่ะว่าได้รับการรับรองผลการวิจัยจากที่นั่นจากที่นี่จากมหาลัยนั้นจากมหาลัยนี้นะคะ เลยทำให้เพิ่มความน่าเชื่อถือค่ะผู้สูงอายุที่ฟังข่าวที่ดูแลข่าวอยากหายค่ะไม่อยากกินยาความดันไม่อยากกินยาเบาหวาน ไม่อยากกินยากัมมันตภาพรังสีไม่อยากกินยามะเร็งไม่อยากฉายแสง ก็เลยแห่กันไปซื้อยาเหล่านี้เพื่อเอามาบอกว่ารักษาโรคซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ใช่นะคะเราต้องศึกษาแล้วก็ดูดีๆนะคะว่าอันนั้นสรรพคุณมันเกินจริงหรือเปล่านะคะ ส่วนในการโฆษณาอีกอย่างหนึ่งค่ะจะต้องแจกแจงให้ได้นะคะว่าคุณประโยชน์จริงๆของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนั้นๆนะคะ มันสามารถพิสูจน์ได้จริงหรือไม่ เหมือนที่ตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่ ที่ปัญหาทางเราเห็นข่าวในทีวีไหมคะว่า กินอาหารเสริมตัวหนึ่งกินคอลลาเจนไปตัวหนึ่งแล้วทำให้จมูกโด่งขึ้น ทำให้หน้าตึงขึ้นผู้สูงอายุผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ ถ้าได้ยินว่าให้หน้าตึงขึ้น ให้หน้าสวยขึ้น มักจะซื้อค่ะแล้วก็ค้นหาค่ะว่าคอลลาเจนตัวไหนดีตามที่เขาโฆษณา เวลาเขาโฆษณาค่ะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าที่เขาสวยขึ้นที่เขาตึงขึ้นจริงๆอะค่ะเขาไปร้อยไหมกี่เส้น เขาไปโบท็อกกี่ครั้งนะคะ แค่คิดว่ากินคอลลาเจนอันนี้แล้วหน้าเขาตึงมัน ให้เรานึกนะคะว่าในชีวิตความเป็นจริงเซลล์ร่างกายที่มันเสื่อมไปอะค่ะมันจะฟื้นตัวขึ้นมาได้เร็วอย่างนั้นเชียวหรือภายใน2สัปดาห์ภายใน1สัปดาห์ เหมือนถ้าเครื่องสำอางก็เหมือนกันค่ะ ทาฝ้าผู้สูงอายุเป็นฝ้าถูกไหมคะเพราะอะไรคะเพราะฮอร์โมนในร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไป เครื่องสำอางทาฝ้าฝ้าจางภายใน2สัปดาห์ จางจริงค่ะแต่หลังจากนั้นฝ้าขึ้น หนาเตอะอีกไหมคะอันนั้นก็โฆษณาเกินจริงค่ะหน้าที่สวยๆที่เข้ามาโฆษณาค่ะ เราไม่แน่ใจละค่ะว่าเขาใช้ยี่ห้อนั้นจริงหรือเปล่านะคะแต่เพื่อการขายของของเขาอะค่ะเราต้องดูดีๆนะคะนึกถึงหลักของความเป็นจริงด้วยนะคะแล้วต้องพิสูจน์ได้ด้วยจริงๆค่ะว่า มันหายจริงนะคะแต่เขาบอกมาแล้วค่ะว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยานะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใดๆก็ตามนะคะที่มีการแสดงข้อความหรือกล่าวอ้างทางโภชนาการหรือกระทำการโฆษณาโดยกล่าวอ้างทางโภชนาการหรือเพื่อส่งเสริมการขายโดยแสดงข้อมูลทางโภชนาการบนฉลากเพื่อให้ผู้ป่วยให้ผู้บริโภครับทราบอันนี้นะคะ เขาบอกว่า ถ้ากระทำเช่นนี้ค่ะ ก็คือให้เราดูนะคะว่ามันเป็นจริงหรือไม่ หรือว่าเขาเอามาแค่แปะไว้เพื่อหลอกเรานะคะบางครั้งเดี๋ยวนี้มีค่ะ มีการผลิตยาเองเยอะนะคะที่ตำรวจไปจับในโรงงานต่างๆอะค่ะแล้วก็อ้างค่ะอ้างว่ามีอย.อ้างว่าได้มีการรับรองมีสารอาหารอันนี้ผลิตจากอันนี้เขามาเขียนข้างกล่องค่ะแต่จริงๆแล้วบางครั้งเขายังไม่ได้รับการอนุญาต จากกระทรวงสาธารณสุขจากคณะกรรมการอาหารและยานะคะเราต้องศึกษาดีๆนะคะว่าที่เขามาแปะไว้บนข้างกล่องยาบางครั้งค่ะเป็นยาที่เอามาจากต่างประเทศค่ะข้างกล่องเป็นภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็แปะค่ะเอากระดาษมาพิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วก็แปะไว้ข้างกล่องนะคะว่าผลิตจากอันนั้นทำทีเหมือนกับว่าแปลให้เราดูนะคะแต่จริงๆผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจริงๆถ้านำเข้ามาขายในประเทศไทยเขาก็ควรมีฉลากหรือการกำกับยาเอกสารกำกับยากำกับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นภาษาไทยด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น วัสดุเครื่องมือต่างๆก็เหมือนกันค่ะก็ควรจะมีคำกำกับที่เป็นภาษาไทยนะคะเหมือน เรื่องของเครื่องนวดต่างๆแบบนี้ค่ะผลิตภัณฑ์สุขภาพ เคยมีค่ะเคยมีตัวแทนจำหน่ายเข้ามาขายเครื่องนวดไหล่ ค่ะเขาบอกว่าเราไม่ต้องนวดเองค่ะแล้วเขาก็สาธิต ให้นวดตั้งกำลังอัตราความแรงความเบาตั้งได้ด้วยค่ะแล้วก็หายภายในกี่วัน มีการผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้ด้วยค่ะ แต่พอเราขอดูเอกสารกำกับที่เป็นภาษาไทยอะค่ะ ไม่มีแล้วถ้าวันหนึ่งวันใด สินค้านั้นเกิดชำรุด หรือมีการขัดข้อง แล้วไม่มีเอกสารกำกับที่เป็นภาษาไทย เราจะหาวิธีใช้ได้จากไหนคะ การที่เราจะซื้อผลิตภัณฑ์หรือซื้ออาหารเสริม เราก็ควรหาดูที่มีเอกสารที่กำกับเป็นภาษาไทยนะคะ เป็นสำคัญเพื่อประโยชน์ต่อตัวเราเองนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ต้องไม่สื่อความหมายให้เข้าใจว่าเป็นอาหารสำหรับควบคุมน้ำหนักหรือใช้ลดน้ำหนัก สังเกตไหมคะ ในโฆษณา มีโฆษณาบางตัวค่ะ เขาบอกว่าเป็นยาระบาย ไม่ได้มีผลต่อการลดน้ำหนัก แต่ว่าภาพที่เอาออกมาโฆษณาก็คือภาพคนที่ผอม เขาเลี่ยงบาลีค่ะ เพื่อไม่ให้ผิดต่อกฎหมาย อันนี้นะคะ แต่เราก็ควรศึกษาดีๆค่ะ บางคนนะคะ ยาลดน้ำหนัก ยาลดความอ้วนที่ควบคุมน้ำหนัก เขาใส่สารต่างๆเข้าไปค่ะ กาแฟลดน้ำหนัก เขาใส่อะไรคะ เขาใส่โครเมียมเข้าไปค่ะ ใส่โครเมียมเข้าไปเพื่อขับน้ำออกจากร่างกายค่ะ เพื่อให้ผอมค่ะ รีดน้ำออกจากร่างกายนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า กาแฟตัวนี้ลดน้ำหนัก คุณสมบัติของกาแฟจริงๆอะค่ะ ไม่ได้มีคุณสมบัติในการลดน้ำหนัก เขาต้องไปเพิ่มสารบางตัว เพื่อให้ขับน้ำออกจากร่างกาย ไปเพิ่มสารบางตัว เพื่อไปสั่งการที่สมองค่ะ ว่าไม่ให้อยากรับประทานอาหาร รับประทานอาหารน้อยลง มันก็เลยทำให้น้ำหนักตัวเราลดลง ไม่ใช่เพราะกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำ กาแฟเขียว กาแฟอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าในเรื่องของการลดและควบคุมน้ำหนัก ไม่ได้มีผลโดยตรงนะคะ แต่เขาไปเพิ่มสารต่างๆ อันนี้ให้เราดูข้างซองด้วยนะคะว่าบางคนค่ะ ไม่ได้รู้จักละค่ะ ว่าสารไหนคืออะไร แต่ส่วนที่เราสำคัญจริงๆนะคะ ลองไปดูนะคะ กาแฟลดน้ำหนักจะใส่โครเมียมจริงๆนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่ค่ะ ไม่ใส่โครเมียมแล้วค่ะ อาจจะมีบางยี่ห้อ ไม่ได้ใช้ครีมเทียม เป็นกาแฟลดน้ำหนัก ใช้ครีมที่ทำจากถั่ว ใช้ครีมที่ทำจาก มะพร้าว อันนี้ก็ต้องศึกษาดูดีๆนะคะ ว่าที่เขากล่าวอ้างเป็นจริงหรือไม่ เราอย่าหลงเชื่อนะคะ ว่าการที่เขามาบอกว่าเป็นกาแฟลดน้ำหนักนู่นนี่นั่น ศึกษากันดีๆนะคะ อันต่อไปค่ะ เรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ การที่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจะได้รับอนุญาตให้จำหน่ายอยู่ในประเทศไทย นะคะ จะต้องได้รับการอนุญาตจากสำนักงานกรรมการอาหารและยา แล้วก็แสดงว่า อย.เนี่ยค่ะ จะออกอนุญาตให้เฉพาะสรรพคุณที่ขออนุญาตเท่านั้น เขาไม่ได้ออกให้แบบครบวงจรว่ายารักษานี้มันเหมือนยาผีบอกอะค่ะ อาหารเสริมบางชนิด รักษาได้ครอบจักรวาลเลยค่ะ เป็นเบาหวานก็กินได้ ความดันก็กินได้ เป็นต้อกระจกก็กินได้ มันมีไหมคะในชีวิตจริง เห็นไหมคะ ยาทางการแพทย์ ยาเบาหวานก็ชนิดหนึ่ง ยาความดันก็ชนิดหนึ่ง ยาไขมันก็ชนิดหนึ่ง แต่อาหารเสริมที่เอามาโฆษณารักษาได้ครอบจักรวาลค่ะนะคะ อันนี้ก็คือว่า มันผิดนะคะ มันผิดต่อหลักความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ผิดต่อการขออนุญาตด้วย การขออนุญาตเขาบอกแล้วค่ะว่าจะขึ้นทะเบียนขออนุญาตได้สรรพคุณเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่เวลาเขามาพูดหมายความว่าอันนั้นเขามาพูดให้เราฟังอะค่ะ เกินจริงนะคะ ซึ่งสรรพคุณต่างๆที่เขาขออนุญาตไว้นะคะ เขาจะกำหนดไว้ให้ว่าระบุไว้ที่ฉลากนะคะ เพื่อให้ผู้บริโภคได้สังเกตได้ศึกษารายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะคะ ดังนั้นผู้บริโภคก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ ก่อนที่จะตัดสินใจสมัคร หรือสมัครเป็นตัวแทนขาย ได้เงินได้เปอร์เซ็นต์ ควรศึกษาฉลากข้างกล่องก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะไปเชื่อผู้ที่เขามากล่าวอ้างให้เราฟังนะคะ คราวนี้ในเรื่องของการควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะ เรามาลองดูกันค่ะว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริม หรือผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนวดเท้า เครื่องอบตัว อาหารเสริมลดน้ำหนัก คอลลาเจนที่ทำให้ผิวตึง อะไรนะคะ กินคอลลาเจนแล้วพุงยุบ อะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูนะคะว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาผ่านการควบคุมมาตรฐาน ผ่านการควบคุมมาตรฐานมี2แบบค่ะ แบบที่1คือควบคุมมาตรฐาน GMP นะคะ ซึ่ง GMP ค่ะ เป็นการรับรองคุณภาพในด้านของสถานที่ตั้ง อาคารที่ผลิต เครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์ในการผลิต การบำรุงรักษาในด้านของการทำความสะอาด การสุขาภิบาล บุคลากร สุขลักษณะ การควบคุมกระบวนการผลิต เพื่อให้สินค้านั้นมีคุณภาพ เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ดูข้างกล่องว่าผ่าน GMP หรือไม่ เดี๋ยวนี้คำโฆษณาที่เราพบอะค่ะ แค่บอกว่ามีอย.มีอย.อย.รับรองแล้ว เราก็เชื่อแล้วถูกไหมคะ บางครั้ง การทดสอบว่าเลขอย.นั้นจริงหรือไม่ เราสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ไปคีย์ค่ะ คีย์เลขอย.ที่เขากล่าวอ้างนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาเลยค่ะว่า ตรงตามที่เขากล่าวอ้างหรือไม่นะคะ มีการตรวจสอบได้นะคะ เราอย่าดูว่าเขาโฆษณาว่ามีอย.อย่างเดียวนะคะบางครั้งก็สวมโฆษณานะคะสวมอย.นะคะ มาตรฐานอีกตัวหนึ่งค่ะที่เราควรได้รับรู้นะคะก็คือมาตรฐาน ISO ค่ะหรือเราเรียกว่า ISO นะคะอันนี้เป็นการควบคุมมาตรฐานในด้านของการบริหารจัดการด้านคุณภาพค่ะความรับผิดชอบด้านการผลิตและบริการด้านทรัพยากรถ้าผ่าน2ตัวนี้หมายความว่าคณะกรรมการอาหารและยาของเราอะค่ะก็จะออกหมายเลขอย.ให้แต่ถ้าว่าไม่ผ่าน GMP หรือไม่ผ่าน ISO อย.เขาก็ไม่ออกเลขอะค่ะดังนั้นเราจึงไม่ควรดูเฉพาะอย.อย่างเดียวนะคะเราควรดูว่ามีการควบคุมมาตรฐานอย่างอื่นร่วมด้วยหรือไม่นะคะส่วนข้อแนะนำสำหรับผู้บริโภคนะคะผู้ที่บริโภคผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือผู้บริโภคหมายรวมไปถึงไม่ใช่กินเข้าไปนะคะผู้บริโภคที่ซื้ออุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะไม่ว่าเครื่องนวดเครื่องแช่เท้าเครื่องสปา เครื่องออกกำลังกายมีเครื่องอะไรนะคะใช้ยางยืดในการลดพุงอะไรแบบนี้ค่ะไปร้อยยางก็ได้นะคะไม่ต้องซื้อ900 800นะคะ อย่างที่เราเคยบอกค่ะเราไปร้อยยางเอานะคะ สำหรับผู้สูงอายุคงหายางได้ไม่ยากค่ะ ข้อแนะนำสำหรับผู้บริโภคนะคะผู้บริโภคต้องระลึกเสมอนะคะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่ยานะคะจำให้ขึ้นใจนะคะท่องให้ได้ว่าไม่ใช่ยานะคะรักษาไม่ได้จึงไม่สามารถที่จะนำไปบำบัดรักษาโรคได้และบางประเภทก็มีข้อจำกัดในการบริโภคนะคะโดยมีการกำหนดรายละเอียดไว้ข้างฉลากนะคะว่า หญิงมีครรภ์ไม่ควรบริโภคเด็กอายุต่ำกว่าเท่าไหร่ไม่ควรบริโภคควรศึกษาข้อมูลก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจเลือกใช้เลือกซื้อนะคะอ่านฉลากให้ละเอียด ฟังบางครั้งพวกขายตรงค่ะไปพูดคุยให้ฟังนะคะเราก็ฟังเพลินค่ะจนลืมอ่านฉลากอ่านคู่มือที่กำกับนะคะเราก็หลงเชื่อเขาณวันนี้ก่อนตัดสินใจนะคะเราต้องทำอย่างไรคะก่อนตัดสินใจคือ 1. ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้นมีความจำเป็นกับเราหรือไม่ค่ะอย่างที่เราได้บอกกันไปแล้วค่ะว่าถ้าผู้สูงอายุรับประทานอาหารครบ5หมู่ได้รับสารอาหารเพียงพอไม่จำเป็นค่ะว่าเราจะไปหาอาหารเสริมมาเพื่อเสริมสร้างมาเพื่อรับประทานอีกนะคะ หากผู้บริโภคนั้นได้รับสารอาหารครบถ้วนอย่างที่บอกนะคะก็คือร่างกายเราก็สมบูรณ์แข็งแรงไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อหรือถ้าสมมุติว่าเราอยากซื้อจริงๆค่ะเราต้องดูว่า แพทย์แนะนำเราหรือไม่ไปปรึกษาแพทย์ก่อนก็ได้ค่ะว่าเรากินได้หรือไม่อย่างมียกตัวอย่างนะคะเมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมาค่ะ ก็คือพาผู้ชายคนหนึ่ง ไม่บอกว่าเป็นใครพาผู้ชายคนหนึ่งไปพบหมอที่โรงพยาบาลค่ะอยู่ๆมีโทรศัพท์สายหนึ่งเข้ามาค่ะ แล้วก็ไม่ได้เมมเบอร์ว่าเป็นชื่อใครพอรับเสร็จขอสายนายจุดๆๆเราก็เอ๊ะ ก็เลยว่าอ๋อ เขาเข้าพบหมออยู่ค่ะพบหมออยู่ ก็เลยบอกก็พอว่าเขาออกมาจากพบหมอก็บอกว่ามีสายโทรศัพท์เข้ามาบอกเลยค่ะอ๋อ เขาขายอาหารเสริมแหละมันโทรมา3 ครั้งแล้วแล้วก็บอกปัดมันไปว่า วันนี้ขอมาพบหมอก่อนค่อยตัดสินใจซื้อเดี๋ยวนี้ไม่ใช่โฆษณาทางทีวีอย่างเดียวนะคะ โทรตามทางโทรศัพท์ด้วยค่ะแต่ไม่รู้ไปได้เบอร์กันมาจากไหนนะคะนะว่ามีการติดต่อกันมาเป็นทอดๆแบบพวกขายตรงอะค่ะ ต่อไปอีกค่ะ พอผลเลือดออกปุ๊บ ก็มาปรึกษาค่ะว่าแล้วจะปฏิเสธเขายังไงดีก็เลยบอกไปเลยค่ะว่า ให้บอกเขาไปเลยค่ะว่าเวลาเขามาขายตรงว่าเราปรึกษาแพทย์แล้วค่ะแพทย์อ่านผลเลือดเราแล้วแพทย์บอกว่าเราไม่ควรใช้อาหารเสริมที่คุณมาขายแพทย์บอกว่าให้ใช้ยาในการรักษาเท่านั้นเป็นการว่าจบนะคะ อย่าไปบอกเขาว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยซื้อบางคนเกรงใจค่ะซื้อมาตั้งไว้ไม่กล้ากินค่ะบางคนเอาไปละลายให้แมวกินนะคะ ก็มีนะคะเอาอาหารเสริมไปละลายให้แมวกินเพราะว่าหมอไม่อนุญาตให้กินแต่ซื้อด้วยความเกรงใจนะคะ ต่อไปค่ะเราต้องพิจารณาค่ะว่าอาหารเสริมนั้นปลอดภัยหรือไม่ เหมือนที่บอกค่ะตรวจสอบดูนะคะว่าผ่านอย.ไหมผ่าน GMP ไหมผ่าน ISO ไหมนะคะ อีกอันนึงค่ะราคานั้นเหมาะสมกับเราหรือไม่ค่ะ ดูกำลัง เศรษฐานะของเราด้วยไม่ใช่ว่าแพงหูฉี่ค่ะกระปุก 3-4 พัน โอ้ยเขาโฆษณาเสียเต็มที่ค่ะอยากหน้าตึงค่ะ อยากตาใสแจ๋วค่ะ อยากเห็นวิ่งวังเป็นประกายค่ะ 3,000 ก็ซื้อค่ะ อยากหายฝ้าค่ะกระปุก 2,000 ก็ซื้อค่ะ ซื้อมาเสร็จไม่หายค่ะเขารับคืนไหมคะเขาไม่รับคืนค่ะเงินหายไหมคะเงินก็หายค่ะเก็บเงินนั้นไว้ไปเที่ยวนะคะไปซื้อขนมกินนะคะ ทำให้ชีวิตเรามีความสุขไปนั่งฟังเพลงยังดีกว่าเอาเงินไปทิ้ง 3-4 พันนะคะ อันนี้เราต้องดูเศรษฐานะของเราด้วยนะคะอย่าลืมนะคะสิ่งที่เราพูดมาว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ใช่ยานะคะผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆถึงแม้ว่าเราไม่ได้นำเข้าไปในปากของเราเราไม่ได้กินแม้แค่นวดหรือแช่เท้าหรืออบตัวเราก็ต้องศึกษาให้ดีนะคะว่าเหมาะสมกับเราไหมนะคะเราใช้ได้หรือไม่เงินเราเพียงพอหรือไม่ในการซื้อนะคะถ้าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราคิดเรามีข้อในการพิจารณาในการตัดสินใจเชื่อค่ะว่าผู้สูงอายุของเราจะไม่ถูกหลอกทางโซเชียลไม่ถูกหลอกจากผู้ที่มาขายสินค้าผู้ที่โทรมาขายสินค้าหรือขายตรงต่างๆนะคะ ค่ะและวันนี้นะคะเรื่องราวของการ การใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ในเรื่องของการพิจารณาการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนผู้สูงอายุ และผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะ เมื่อรับชมรับฟังแล้วสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ และวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรับฟังองค์ความรู้ โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศได้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้ง 4 ภูมิภาค มก.บางเขน AM 1107 กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ www.radio.ku.ac.th มก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ www.kerpas612.com มก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ www.kerpas1314.com มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ www.kerpas1269.com และช่อง YouTube KU Radio Thailand อย่าลืมเรามีนัดกันนะคะ